สวัสดีค่ะทุกคนมาทำตำซั่วค่ะ นี่ค่ะทุกคน มีไข่ต้มยางมะตูมด้วยค่ะทุกคน เส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มะละกอแครอทค่ะทุกคน อันนี้พริกกับกระเทียมค่ะทุกคน พริกแห้งค่ะ โขลกพอหยาบๆค่ะทุกคน อันนี้น้ำตาลปี๊บกับผงนัวค่ะ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะทุกคน ตำพอหยาบๆ ใส่มะมะนาว ลงไปค่ะทุกคน อันนี้มะเขือเทศค่ะ มะเขือเปราะ นี่ค่ะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ช้อนครึ่งนะทุกคน ใส่น้ำปลาค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะทุกคน เดี๋ยวเค็ม ตำให้เข้ากันค่ะ ใส่เส้นมะละกอลงไปค่ะ ตำให้เข้ากัน ชิมรสชาตินะทุกคน ใส่น้ำปลาร้าเพิ่มไปนิดนึง เดี๋ยวเราจะเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปค่ะทุกคน คือใส่เส้นก็ไม่ต้องตำเยอะนะทุกคน เอาไปคลุกเฉยๆค่ะ ก็จะมีผักอยู่ด้วยนะ คลุกให้เข้ากันเลยค่ะทุกคน นี่ไงทุกคนเสร็จแล้วค่ะ ตำซั่วค่ะทุกคน ตักใส่จานเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ตำซั่วแซ่บๆค่ะ เนี่ย มาทานด้วยกันค่ะทุกคน